โอ้ย อุ้ย ว้าว What's up What's up สวัสดีครับทุกๆคน เห็นสาวๆขยันโชว์ผิวขาวจั๊วะแบบนี้ อย่าคิดว่าเธอจะมีดีแค่จี๊ดซีดเท่านั้น เพราะเดี๋ยวนี้แค่ขาวสวยใสไปวันๆ มันไม่เด็ดสระตีบี้ใจหรอก พวกเธอต้องเก่งเฟี้ยวเปรี้ยวซ่า เตรียมพร้อมรับมือกับภัยที่ขยันเข้ามาหากันด้วย นี่แหละถึงจะใช่ สาวๆ Lollipop Fighter อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ อ่อนหวานแต่ไม่อ่อนหัดจัดไป ซึ่งเหตุการณ์ฮอตฮิตติดชาร์ตกวนใจสาวๆ ที่ทำให้พวกเธอต้องลุกขึ้นมาเก่งเฟี้ยวเปรี้ยวซ่า มันคือเรื่องอะไร แล้วมันชอบโผล่กันมาตอนไหน อะไร ยังไง ไปดู
ช่วง Help me please ช่วยหนูหน่อยนะ
อุ้ยกำลังเพลินเชียว แล้วยังไงต่อ จับตาดูกันให้ดีๆครับ นั่น ไอ้โจรหน้าหล่อในคราบหน้าหม้อ มันโผล่มาแล้วครับ โอ้ย ดูท่ามันสิ กลับมันเชียว งานนี้มีหวัง น้องหนูกางเกงเหลืองสุดเซ็กซี่ของเรา ต้องตกเป็นเหยื่อแน่ๆ โอ้ย ใจเย็นๆ ไอ้โจรเอ้ยปะโถ ขวับ ทุย เอาไปแล้ว มันเข้าไปแล้วครับ ซึ่งเหตุการณ์ฮอตฮิตติดชาร์ตกวนใจสาวๆ อันดับหนึ่งก็คือ
เดินอยู่ดีๆ มีหนุ่มหล่อโรคจิตโผล่เข้ามาประชิดตัว หวังจะกอดรัดฟัดเหวี่ยง โอ๊ย จะจัดการกับมันยังไง Help me please
นี่แหละครับเหตุการณ์แรก อยู่ดีๆก็โผล่เข้ามากอดสาวๆซะงั้น โอ้ย ร้ายจริงๆผู้ชายสมัยนี้ ไปดูกันต่อดีกว่า ว่าเหตุการณ์ฮอตฮิตติดชาร์ตกวนใจสาวๆอันดับ2มันจะคืออะไร
โอ๊ยไอ้บ้ากา มันโผล่เข้ามาหวังจะแมงมุมขยุ่มหน้าอกหน้าใจหนู หนูจะทำยังไงดี Help me please
โอ้ยหื่นสุดๆหยุดไม่อยู่จริงๆ ผู้ชายสมัยนี้ เอามาต่อกับเหตุการณ์ฮอตฮิตติดชาร์ตกวนใจสาวๆอันดับ3กันดีกว่า มันจะทำอะไรอีก
เดินสวยๆอยู่ดีๆ ไอ้โรคจิตที่ไหนก็ไม่รู้โผล่เข้ามากอดหนูจากข้างหลัง โอ๊ยแทบคลั่ง จะจัดการกับมันยังไงดีเนี่ย Help me please
นี่แหละครับ3สถานการณ์สุดกลุ้มที่สาวๆส่วนใหญ่เจอเข้าไปเป็นต้องขยาด เพราะโดนเข้าไปทีไรก็ไม่รู้จะทำยังไง ได้แต่อึ้งกรีดวีดวาย สุดท้ายอุ้ยตาย ฉันโดนลวนลามไปแล้ว โอ้ย โอ้ ใจเย็นๆไว้นะครับ ช่วงหน้าเจอกันแน่
ช่วง Step Fighting
ก็เพราะ3เหตุการณ์นั้นมันฮอตฮิตติดชาร์ตกวนใจสาวซะจริงๆวันนี้หนึ่งในสาวสวย lollipop ของเราก็รีบออกเดินทางไปทำภารกิจค้นหาวิธีจัดการกับไอ้หนุ่มโรคจิตให้อยู่หมัดซึ่งเธอเจ้าของความขาวสวยใสในวันนี้ก็คือ น้องพลอยพงษ์รตีสาวสวยร่างเล็กที่ใจเด็ดคนนี้แหละครับ อ้าวอ้าวอึ้งอึ้งกันไปเลยครับน้องพลอยเจอบรรยากาศตุ้มๆตับๆมุมหมับของพี่บิ๊กที่นี่เข้าไปจะไหวไหมล่ะจ๊ะ
โอ้โห บรรยากาศดุดันใช้ได้มากๆเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดมาถึงที่นี่เราไม่ก้าวเข้าไปนะ รับรองว่าโดนผู้ชายเนี่ยรังแกตลอดปีตลอดชาติแน่เลย บางทีเราก็อยากรังแกผู้ชายบ้างเลยบ้างเนาะ <laughs> เข้าไปกันดีกว่าค่ะ
คิดถูกแล้วล่ะครับไปเดินเข้าไปเลยที่นี่สศิประภายิมค่ายมวยที่ถือได้ว่าเป็นค่ายมวยที่เก่าแก่ค่ายหนึ่งของประเทศเพราะตั้งมากว่า 46 ปีแล้วนับตั้งแต่รุ่นของร้อยโทชไหนพ่องสุภาสืบทอดมาถึงรุ่นลูกอย่างเดอะกบถากูลที่นี่จึงถือเป็นค่ายมวยที่สุดยอดในการฝึกปรือศิลปะป้องกันตัวโดยเฉพาะการเตะต่อยระดับประเทศที่สำคัญเขายังพัฒนาจนสามารถก้าวไปสู่ระดับสากลเปิดสอนให้ชาวต่างชาติจากทั่วทุกมุมโลกได้เรียนรู้มวยไทยของเรากันด้วยโอ้โหเจ๋งสุดยอดจริงๆขนาดนี้ปล่อยให้น้องพลอยเข้าไปข้างในกันเลย
สวัสดีค่ะครูกอบโอ้โหเดินเข้ามานี่บรรยากาศแบบว่าต่อยกันปึกปักปึกปักเลยจะไหวไหมเนี่ย
สวัสดีครับน้องพลอย เป็นไงเคยมาค่ายมวยไหมฮะ
เคยทีหนึ่งค่ะใช่แต่ว่าเป็นค่ายมวยชายาไม่ตุบตับขนาดนี้อือฮะ
ครับ อ๋อ นี่เราค่ายมวยไทยตอนนี้ก็มีคนต่างชาติมาสนใจเรียนเยอะแล้วก็มีนักมวยไทยด้วยครับ
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนชุด
แล้วเดี๋ยวไปเป็นชุดเลยเดี๋ยวเตรียมซ้อมกันนะครับครับผม
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกันนะคะเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ
ระหว่างรอน้องพลอยเรามาย้ำกันอีกรอบนะครับว่าโจทย์ที่สาวๆต้องออกสเต็ป fighting วันนี้ก็คือเดินอยู่ดีๆมีหนุ่มแอบจิตโผล่เข้ามาประชิดตัวหวังจะโอบขย่ำและกอดจากทางด้านหลังในระยะประชิดซึ่งน้องพลอยเลือกที่จะพาเพื่อนๆมาที่ค่ายมวยสศิประภายิมก็เพราะต้องการให้สาวๆได้เรียนรู้หลักการเตะต่อยปล่อยหมัด basic ง่ายๆในการเริ่มต้นต่อสู้ตามด้วยการล้วงลึกเทคนิคต่างๆในการต่อสู้กับผู้ชายหน้าหม้อทั้ง3สถานการณ์ให้กับสาวๆหน้าใสที่ได้แต่กลัวกลัวกลัวไม่เคยจะกล้า fighting กับใครให้ผงาดขึ้นมาเรียนรู้เทคนิคแท็กติกเอาชนะผู้ชายแอบจิตที่คิดร้ายให้หงายหลังซะบ้าง
คำเตือนโปรดสังเกตว่าฝั่งตรงข้ามไม่มีอาวุธ และไม่มาเป็นหมู่คณะ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตนะจ๊ะตัวเธอ
ใครไม่เกี่ยวกับทอยป่า ไม่ใช่เรื่องของใคร คนเก่าที่เคยคบลึกซึ้ง
น้องพลอยชุดพร้อมแล้วมาใส่นวมแล้วไปบอมด้านนู้นกันดีกว่า
ค่ะ
ใส่เข้าไปครับ
อ่า โอเค
โอเคครับผม โอเคไปด้านนู้นก่อน
โอ้
เอาละครับน้องพลอย โดนเรียกตัวเข้าไปวอร์มแล้วไหวไม่ไหวเดี๋ยวรู้ผล
อันนี้เลยครับคือลองท่าแรกก่อนนะคือต่อย1-2นะเวลาการมวยไหนลองการดูโอเค อันนี้นะการอย่างนี้นะ
ไม่เคยต่อย
เวลาต่อยหมัดเนี่ยพยายามคว่ำสันหมัดนะพยายามต้องเกร็งนะ
<laughs> ค่ะ เอาเวลาต่อยคือคว่ำอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จ้ะต้องเกร็งใช่จ้ะเกร็งข้อนะเกร็งข้อโอเคจ้ะดูนะดูครูกบนะ1นะ1 2 แล้วกลับมาที่เดิมนะ
เก่งคอ หนึ่งสอง ค่ะ
1 2แล้วกลับมาที่เดิมนะ
ค่ะ
จ้ะโอเค
หนึ่งสองสามหนึ่งสองถูกไหมคะ
ดีถูกครับ
เดี๋ยวตั้งการ์ดอย่างนี้
ครับตั้งการอย่างนี้ฮะโอเคกลับมาที่เดิมนะเวลาต่อยโอเคจ้ะ1
ค่ะ
2 1 2ดีมากอ้าวต่อย
รู้สึกเหมือนแขนจะหลุด <laughs> ยังไม่ชินกับนวมเท่าไหร่นะคะ
1 2ปึ๊บปึ๊บดีมาก
อ่ะ
ดีต่อ
โหยโห เรียกว่างานนี้น้องพลอยความตั้งใจเอาไป10เต็มแต่เรื่องความถูกต้องเทคนิคท่าทางจะได้เท่าไหร่เราเก็บไว้ในใจดีกว่านะ
เมื่อกี้เนี้ยน้องพลอยหมัดเริ่มดีแล้วนะต่อยด้วยเท่าไหร่ดีแล้วต่อไปเนี่ยจะเป็นการใช้ศอกนะ
ค่ะ ค่ะ ใช้ศอก
นี่เวลาเรายืนเนี่ยยืน45องศานะ
ค่ะ
เวลาฟันศอกเนี่ย บิดหัวไหล่นะ
บิดอย่างนี้
โอเคใช่จ้ะโอเคแล้วฟันขวาซ้ายก่อนใช่ถูกต้องนะเดี๋ยวดูนะดูครูก่อนนะมืออย่าห้อยนะมือตั้งไว้เห็นไหม
เหรอคะ ค่ะ
ก้าวเข้าไปนะใช้ช่วงนี้นะ ฟันซ้ายก่อนแล้วก็ฟันขวาแล้วกลับมาที่เดิมเห็นไหมเห็นไหม
ค่ะ
ฟันซ้ายแล้วก็ฟันขวากลับมาที่เดิมโอเคไหม
ค่ะ
อ่ะ ซ้าย ขวา วันนี้ซ้ายขวาเลยวันนี้ ซ้ายขวาต่อเนื่องเลยมาเอาเริ่ม
ค่ะ
ซ้ายขวาดี ซ้ายขวาดีมาก อ้าวเริ่มเร็วปึ๊บปึ๊บดีเริ่ม ดีเริ่ม ดีมืออย่าห้อยมืออย่าห้อยนะครับ
อ๋อ ฟันศอกมันจะรู้สึกมันไม่ค่อยถนัดนะคะแต่ว่าต่อยมันจะดูแบบถนัดกว่าฟันศอกมันเหมือนเราต้องตั้งสตินิดนึงเอ๊ะมันท่าไหนข้างไหนอะไรอย่างนี้นะ
ช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใด ช่วยบอกได้ไหมฉันให้ ทุกอย่างช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม
โหนี่แค่ผ่านไป2ท่าวอร์มนะคะก็เล่นเอาพลอยเหงื่อตกสักขนาดนี้นะเดี๋ยวจะมีท่าต่อไปใช่ไหมคะครูกบท่าที่ 3
ท่าแทงเข่าครับ
แทงเข่าแทงเข่าแล้วโอเค
ตีเข่าโอเคท่านี้จะเป็นท่า
ค่ะ
การตีเข่าหรือแทงเข่านะโอเคเข้าท่าเดิมก็คือยืนการ์ดมวยนะ
อือฮึ
แทงซ้าย ปึ๊บดีเข้ามาแทงขวา ปึ๊บคราวนี้แทงซ้ายแล้วก็แทงขวาเลย เข้าซ้ายแทงซ้ายปึ๊บแล้วก็แทงขวาปึ๊บ ปึ๊บกลับมาที่เดิมโอเค งั้นมาลองตีกระสอบดีไหมนะ
ค่ะ
โอเคตีกระสอบเนี่ยน้องพลอย ดูนะการมวย มืออย่าห้อยนะเวลาแทงซ้ายเนี่ยยกขึ้นไปแทงเข้าไปนะ
ค่ะ
แทงเข้าไปตรงๆแทงขวาก็แทงเข้าไปตรงๆนะ
ค่ะ
เหย่งปลายเท้านิดนึง
ค่ะ
นะเวลาแทงซ้ายก็ต้องเหย่งนิดนึงนะ
ค่ะ
เดี๋ยว งุ้มนะโอเค
ค่ะ
ก้าวมาแทงซ้ายก่อน
แทงซ้ายก่อน
โอเคจ้ะ ก้าวมาซ้ายปึ๊บดีดีมากแทงขวาดีแล้วปึ๊บ
เออ
ดีแล้วดีแล้ว
โอ้ย
งุ้มหัวเข่าหน่อย
หนึ่งสองสาม
ปึ๊บดี แทงขวา ดีมือแทงซ้าย
เดี๋ยวงงขา
อย่างงอย่างงก้าวเข้ามาจ้ะครับดีมากแทงขวา
เออ
ปึ๊บดี ตกลงเดี๋ยวน้องพลอยก็
ค่ะ
ซ้อมนะฝึกฝนลองดูนะโอเคจ้ะ
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาซ้อมกันก่อนเนาะ <laughs> กับท่าต่อยก่อน
โอ้ย เอ้ย เห็นไหมล่ะ ว่าความตั้งใจเธอเอาไป10เต็มจริงๆ
โอ้ยรู้สึกเหนื่อย
ลองผม
ครูกบไม่อยู่ขอกินน้ำก่อนนะคะ
เอ้า พูดยังไม่ทันขาดคำ ปะโธ่
คนไทย
นี่ดีกว่า
พี่ค่ะช่วยหน่อย <laughs> อ้าวได้แล้ว อ้าว ซ้ำต่อก่อนอีกนิดนึงเดี๋ยวเราจะไปขึ้นสังเวียนกันแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้ท่า basic ไปแล้ว3ท่านะคะแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาไป fighting กันแล้วเหนื่อยมากขอบอกแต่ว่าสู้ๆค่ะไปแล้วนี่ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเวทีมวยแล้วนะคะไม่เคยขึ้นมาก่อนเลย แต่ว่าเป็นผู้หญิงต้องมุดข้างใต้ใช่ไหม เย่ ขึ้นมาแล้ว
เอาละครับ ก่อนจะเริ่มวิธีป้องกันตัว มาย้ำโจทย์ที่1กันอีกรอบดีกว่า
เดินอยู่ดีๆ มีหนุ่มหล่อโรคจิตโผล่เข้ามาประชิดตัว หวังจะกอดรัดฟัดเหวี่ยง โอ๊ย จะจัดการกับมันยังไง Help me please.
เป็นยังไงบ้างน้องพลอย
ตอนนี้ก็เริ่มคล่องแล้วค่ะครูกบคะพออยากรู้วิธีการป้องกันตัวค่ะสมมติว่าเราเดินมาอย่างเงี้ยมีผู้ชายเหมือนทำท่าเหมือนจะเข้ามากอดเราอย่างเงี้ยเราจะมีวิธีการป้องกันตัวไงคะนอกจากท่า
อ่า อืม ครับ
basic แบบเตะต่อยอะไรอย่างเงี้ย
มีฮะเรามีท่าป้องกันตัวนะเอาเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะให้น้องพลอยดูก่อนนะ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
เดี๋ยวก็เชิญ
มีพี่เทรนเนอร์ด้วย
พี่เทรนเนอร์มานะ คือหนึ่งวิธีคือถ้าเกิดว่ามีผู้ชายเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
ก่อนอื่นเนี่ยน้องพลอยจะต้องตั้งสติก่อน
ค่ะ
นะฮะตั้งสติก่อนว่าโอเคเขาจะมาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายหรือจะเข้ามาไงเนี่ย สติเนี่ยสำคัญที่สุด
ค่ะ
นะก็คือเราอาจจะตั้งท่าพนมก่อนก็ได้กอดเข้ามาปุ๊บมือเราล็อกไว้เลยนะมือเราล็อกไว้นะพอล็อกแขนเสร็จปุ๊บเนี่ย
อ๋อล็อกแขน ค่ะ
ที่ครูสอนไว้ตีเข่านะ
ตีเข่า
คือตีเข้าไปนี่เลยนะตีเข้าไปที่กระจับเนี่ย
ปึก โอเค ค่ะ
เขาจะจุกแน่นอนนะ
ค่ะ
พอเสร็จแล้วเราอาจจะมีถีบไปทีหนึ่ง
อ๋อให้ห่างไกลเราไป
ฮะทีนี้เราก็ อาจจะขอความช่วยเหลือหรืออะไรเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะนี่คือเป็นท่าพื้นฐาน
แล้วก็วิ่ง <laughs> ค่ะ เรามาลองกันดีกว่านะคะแต่ว่าครูกบมันไม่ค่อยถนัดอะค่ะได้ไหม
โอเคไม่เป็นไรจ้ะเราถอดออกนะ
มือเริ่มชาแล้ว
ครับ
โอเคค่ะ
โอเคนะ
ทีนี้แหละ ก่อนอื่นยกมือพนม
ตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนนะเริ่มปุ๊บปั๊บทีปึ้งดีมาก
ค่ะ <laughs> มีกระเด็นด้วยเนาะ เมื่อกี้นะคะครูกบแอบกระซิบมาว่าให้ยันชัดๆเน้นๆนะคะเริ่มได้โอเค
โอเคเยี่ยมเมื่อกี้นี้ถือว่าทำได้ดีมากนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเมื่อกี้เนี่ยเป็นท่ามวยโบราณนะฮะก็คือเป็นท่าพนมนะแล้วเป็นการ
อ๋อค่ะ
ปัด คู่ต่อสู้นะปัดอาวุธคู่ต่อสู้และตอบโต้ทันควันนะฮะครับผม
ค่ะ อืมค่ะ
เอาล่ะ ได้ท่ามาแล้ว คราวนี้ลองไปดูเหตุการณ์จริงกันดีกว่าครับ ว่ามันเข้าแก๊ปไหม ปัดเข่าถีบ โอ้ยจุกครับงานนี้ จุกเห็นเห็นเน้นๆที่ เอ้ยยา จุกกับท่าแรกไปแล้ว มาต่อกันที่เหตุการณ์ที่2กันเลย
โอ้ยไอ้บ้ากา มันโผล่เข้ามาหวังจะแมงมุมขยุ่มหน้าอกหน้าใจหนู หนูจะทำยังไงดี Help me please.
ต่อมาค่ะครูกบยังสงสัยอีกท่าหนึ่งค่ะถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาเหมือนแบบว่าจะจับอะไรอย่างเงี้ยจะทำไงดีคะ
ครับ ฮะ ก็คือเราใช้ท่าเดิมก็ได้แต่อย่างนี้เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะฮะ
ค่ะ
ก็คือเวลาเข้ามาเนี่ย เราใช้อย่างนี้เข้ามาเลยปัดเขาจะหลับมาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเขาเปิด
ศอก
ศอกเลยพอศอกปุ๊บก็แทงเข้าไปที่เดิมนะฮะ
ค่ะ เริ่มมีเพิ่มมา3ท่าแล้ว
นะโอเค
ก่อนอื่นขอถามท่าที่2ก่อนนะคะว่าท่าที่2เนี่ยมาจากแม่ไม้มวยไทยอะไรบ้างคะครูกบ
ท่าที่สองคือดับชวลานะฮะคือปัดปุ๊บ
ดับชวรา ค่ะ
ศอกไปที่คู่ต่อสู้
ค่ะ
นะจะเป็นตรงตาตรงจมูกตรงนี้นะ
ค่ะ
ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยมองไม่เห็นนะฮะครับ
อือฮึ ค่ะอ๋ออย่างนี้นี่เองงั้นขอพลอยเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะครูกบ
ครับโอเค เชิญเลยครับ
จะมาจับใช่ไหมโอเคมาเลย <laughs> ลืมท่า
<laughs> เอาไหนมาดูซิถ้าไอ้หนุ่มโรคจิตคิดมาขย่ำต้องทำงี้ ปัดศอกเข่าถีบ เอ้ยยะขยำเจอขยุ่มซะแล้ว ปะโถผ่านไปแล้ว2ไหนๆงัดเอาเทคนิคที่3มาสอนกันหน่อยแล้ว
เดินสวยๆอยู่ดีๆ ไอ้โรคจิตที่ไหนก็ไม่รู้โผล่เข้ามากอดหนูจากข้างหลัง โอ๊ยแทบคลั่ง จะจัดการกับมันยังไงดีเนี่ย Help me please
อ้าวใช้ได้อีกแล้วเป็นไงมีอะไรไหม
มีค่ะมาทั้งทีต้องเอาให้หมดนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดว่ามันมาข้างหน้าแล้วเราก็สู้ได้แล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมาข้างหลังหนูนะคะจะทำไงอ่ะ
ครับ ครับก็คือเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะลอง ทดสอบนะฮะเดี๋ยวลองดูให้เขาเข้ามาข้างหลังนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเข้ามา ปึ๊บเนี่ยเราก็เหมือนเดิมนะยังไงเราต้องป้องไว้ก่อน
ฮึบ ค่ะ ปัด
ปัดไว้ก่อน
ค่ะ
คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยการป้องกันตัวเนี่ยเราอาจจะให้หลุดจากตัวนี้ไปเนี่ยเราอาจจะกระทืบเท้าเขาสักทีหนึ่งก่อนให้เขาผงะพอกระทืบเท้าปึ้งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราสอกกลับเลยครับ
อ๋อแล้วนะคะ
พอสอกกลับปุ๊บเราตีเข่าตีเข่าแล้วก็ถีบไปอีกก็ได้นะ
โอ
เห้มือนเดิม
ค่ะ
นั่นคือเป็นขั้นพื้นฐาน
กระทืบไปเลยใช่ไหมคะ
คือกระทืบเท้าก่อนให้เขาผงะนะ
โอเค ค่ะเริ่มมีเพิ่มมาเป็นห้า <laughs> เริ่มงงแล้วนะ
ปึ๊บบล็อกไว้ก่อนปึ๊บ
อ่ะ ยังไงต่อนะคะกระทืบ
กระทืบเท้าปึ้งแล้วศอกกลับเลย
ปึ๊ก ศอก
ปึ้งเขาผงะไป
ปึ๊ก ตีเข่าปึ๊ก
ตีเข่า
โอ้ปึ๊ก
ตีเข่าแล้วก็ยันเลย
ปึ๊กโอเค
ใช่เลยนะ
ถ้าโจรมาหนูต้องแบบ <laughs> โอเคค่ะ มาเลยมาเลยมาข้างหลังใช่ไหม ท่าที่หกวิ่งค่ะ
ไปดูเหตุการณ์จริงกันดีกว่า นั่นมาแล้วครับ โดนปัดศอกเข่าถีบชุดใหญ่แน่ เอา ไปไหนซะล่ะ มามะ มาโดนเฮียหยาก่อนสิว้าวพ่อหน้าหมอว้าว แหม เรียกว่าวันนี้น้องพลอย สาว lollipop ของเรา สวยใสแสบซ่าได้ใจจริงๆ เพราะสามารถมาล้วงเทคนิคในการพิชิตหนุ่มหน้าหมอไปได้ถึง3สถานการณ์ แหมคลุกวงในต่อยเตะได้ขนาดนี้ เอาใจผมผู้ชายหน้าหม้อ เอ้ย ผู้ชายหน้าหมอไปเลย
น้องพลอยวันนี้มาฝึกการป้องกันตัวเนี่ยน้องเขาเรียนรู้เร็วนะฮะ แต่ต้องใช้เวลานิดนึงคือเพื่อการฝึกฝนนะเพราะว่าอาวุธมวยไทยเนี่ยเวลาเราเรียนแล้วเนี่ยมันจะติดตัวนะแต่ถือว่าน้องพลอยเนี่ยอยู่ในขั้นใช้ได้ดีเรียนรู้เร็วครับผมก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะฮะหรือผู้หญิงเนี่ยนะฮะให้มาเรียนมวยไทยซึ่งเป็นศิลปะมวยประจำชาติของเรานะการมาเรียนมวยไทยเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมาชกมาเรียนเพื่อออกกำลังนะฮะแล้วใช้เป็นการป้องกันตัวนะเพราะสมัยนี้เนี่ย คือมิจฉาชีพเยอะนะมาเรียนมวยไทยแล้วเนี่ยเวลาเรียนแล้วเนี่ยมันจะติดตัวเราสามารถที่จะไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันเวลา เหตุเฉพาะหน้าอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะป้องกันตัวได้
วันนี้นะคะมาที่นี่นะคะพลอยก็ได้เทคนิคป้องกันตัวไป3ท่านะคะ ก็มีแบบว่าเข้ามาข้างหน้าจะมาจับแล้วก็มาข้างหลังด้วยนะคะ วันนี้นี่รู้สึกแบบว่าสนุกมากแล้วก็เหนื่อยมากๆนะคะ ได้ท่าแบบว่าเตะต่อยอะไร แต่ว่าความจริงแล้วก็แบบยังออกแรงไม่สุดนะความจริงอยากจะออกแรงสุดคิดว่าคงต้องสนุกอย่างแน่นอนเลยค่ะค่ะถามว่าเหนื่อยไหมท้อไหมก็รู้สึกเหนื่อยนะคะ แต่ไม่ท้อค่ะ เป็นอะไรที่สนุกมากกว่า เพราะว่าในชีวิตประจำวันพลอยคงไม่ได้แบบไปเตะไปต่อยไปกระโดดถีบใครอย่างนี้ใช่ไหมคะพอมาที่นี่ก็รู้สึกเหมือนปลดปล่อยนิดนึงแอบเก็บกดอะไรอย่างนี้บางทีเราก็อยากจะอะไรอย่างนี้มากนะ <laughs> ค่ะก็โอเค รู้สึกปลดปล่อยสนุกมากค่ะสำหรับโจทย์คราวหน้านะคะ มีอะไรมาขอให้บอกค่ะพลอยสู้อยู่แล้ว Lollipop Fighting
เอาละครับ ช่วงหน้าสาวๆคนไหนที่คิดว่าการออกกำลังกายไม่สำคัญ เดี๋ยวได้รู้ว่าการเสียเหงื่อแต่ละทีมีดีแค่ไหน
ช่วง Lolly So Hot
สวัสดีค่ะการ์ตูนอาภาวีอินทุวรค่ะ
บอกกับฉันได้ไหม ว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมา
สูง 165 หนัก 44 นะคะ สัดส่วน 34 24 35 เป็นไงคะ เป๊ะไหม <laughs> ตอนนี้นะคะก็ทำพิธีกรรายการอยู่ค่ะ
จะคิดฉันไร หรือว่าจะคิดจะแกล้งกันเธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม
ปกติวันว่างเหรอคะ ตูนก็จะชวนเพื่อนๆค่ะไปช้อปปิ้ง ดูหนังเดินเล่นตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ แต่ว่านะคะถ้าว่างจริงๆเนี่ยก็ต้องหาเวลาเข้าฟิตเนสแน่นอนค่ะ
โอ้ความรักโปรดมองฉัน บางเวลาเราพบกันเมื่อวันช้ำใจ
อาทิตย์หนึ่งนะคะก็จะเข้าประมาณ 2-3 ครั้ง ถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างมากๆเนี่ยก็จะเข้า 3 วันต่ออาทิตย์นะคะ ก็เข้ามาก็ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงอะค่ะในการเล่นฟิตเนส เวลามาฟิตเนสชอบเล่นอะไรนะคะ แล้วก็เน้นบริหารส่วนไหน ก็จะชอบเล่นเป็นดัมเบลค่ะ ก็จะบริหารส่วนแขนแล้วก็หน้าอกค่ะ เพื่อที่จะช่วยให้ฟิตแล้วก็ firm นะคะ เพราะปกติแล้วเนี่ยผู้หญิงส่วนใหญ่เลยนะขี้เกียจออกกำลังกายนะคะ แขนก็จะหย่อนคล้อยนะคะ หน้าอกก็ไม่ฟิตนะ ผู้ชายไม่จีบนะ ก็กลัวมากเลย ก็เลยหมั่นขยันค่ะ เล่นดัมเบลนะคะ บริหารแขนแล้วก็หน้าอกเพื่อให้ฟิตแล้วก็ firm อยู่ตลอดเวลาค่ะ
โอ้ความรักโปรดมองฉัน บางเวลาเราพบกันเมื่อวันช้ำใจ เธอเข้ามา โอบกอดฉัน ไว้เบาๆโอ้ความรักที่อ่อนหวานโรยความงามพาหัวใจฉันลอย
เวลามาฟิตเนสแต่งตัวแบบไหนล่ะคะ แบบนี้เลยค่ะ ก็จะเน้นแบบโชว์สัดส่วนนะคะ แล้วก็เป็นคนชอบสีชมพูด้วยนะคะ ก็จะเป็นหวานแหววแบบนี้ แต่ว่าที่เน้นสัดส่วนเนี่ย เวลาเราออกกำลังกายเนี่ย เราจะได้เห็นหุ่นของเรานะคะ เวลายกแขนเนี่ย กล้ามขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มองเห็นง่ายนะคะ ที่สำคัญดูเซ็กซี่ด้วย <laughs> กลัวหนุ่มๆมองไหม ไม่เขินเหรอ ไม่กลัวค่ะ เพราะว่ามั่นใจ เพราะว่าเราออกกำลังกายตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ มั่นใจในหุ่นค่ะ คิดว่าการออกกำลังกายกับผู้หญิงนี่สำคัญไหม สำคัญมากค่ะ เพราะว่าการออกกำลังกายนะคะ จะช่วยในเรื่องของสัดส่วน แล้วก็บุคลิกภาพด้วยนะคะ ใครที่ออกกำลังกายมากๆเนี่ย สัดส่วนก็จะดี บุคลิกภาพก็จะดี ก็จะทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น ทำอะไรก็สำเร็จค่ะ เวลามาฟิตเนสเจอหนุ่มๆจีบบ้างไหมนะคะ ก็มีบ้างอะแหมผู้หญิงเนาะ แล้วก็แต่งตัวขนาดนี้ใครจะไม่จีบ <laughs> ก็มีบ้างค่ะ ก็ จริงๆแล้วก็เป็นคนออกกำลังกายเกือบทุกวันอยู่แล้วนะคะ มาฟิตเนสวันนี้ก็เหมือนมาฟิตเนสทุกๆวันอยู่แล้ว แต่ว่าที่จะพิเศษมากขึ้นก็คือมาถ่ายรายการก็เจอพี่ๆในการออกกำลังกายไปด้วยถ่ายไปด้วยนี่ก็สนุกมากค่ะ ก็เฮฮาปาร์ตี้มาก
Help me please Double love love love
จะบันรักให้เธอ
Double kiss
โอ้ยอุ้ย ว้าว ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วครับวันนี้ อย่าลืมนะครับ ว่าผู้หญิงไม่ควรจะแค่ขาวสวยมวยเอ็กเซ็กไปวันๆ ต้องเก่งเฟี้ยวเปรี้ยวซ่า เตรียมพร้อมรับมือกับภัยที่ขยันเข้ามาหากันด้วย นี่แหละถึงจะใช่ สาวๆ Lollipop Fighter อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ อ่อนหวานแต่ไม่อ่อนหัดจัดไปครับ